นี่เป็นชาวพุทธ เบต เนปาล มาสวดมนต์ สวดมนต์เก่ง น่าจะเป็นเนปาลนะ สวดมนต์ เป็นชาวพุทธที่มีพลัง การ มนต์ <coughs> เก่ง สวดมนต์เก่ง เนปาล เนปาล <coughs> ก็เป็น สวดมนต์ไง สวดมนต์ เออมันมันก็เป็นพวกธรรมจักรพวกอะไรเงี้ย เอ๊ะมาแม่ตัวตังหยอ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 ง <laughs> แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นเนปาล คือเนปาลเขาก็ศรัทธาในพุทธศาสนานะ เนปาลนี่เป็นเนปาลนะฮะในกลุ่มนี้ก็เนปาล
เนปาลพุทธเป็นหลักไม่ใช่
อ่าก็มี อ่าฮินอ่ามันประมาณหกสิบสี่สิบอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเป็น พุทธ <coughs> สี่สิบ ฮินดูแปดอ่า หกสิบอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็ศรัทธา ศรัทธา เอามาเป็นประเทศเล็กๆแต่ก็ศรัทธา ในพุทธศาสนา เขาก็ได้ <coughs> ดูการไหว้เขานะครับก็เหมือนกับทิเบตนะ ทิเบต อ่า แล้วก็ช่วงนี้เขาก็มาไหว้พระเพราะว่ามัน มันจะอากาศมันจะดีทางโน้นมันจะหนาว เห็นไหมเขาก็ มีการ เหมือนกับที่มือของพระพุทธเจ้า ของไอ้อะไร มันอ่าเป็นดอกบัวบูชา แล้วก็จะมี เครื่องสังเกตดูเวลาเขาไปที่ไหนเขาก็จะเอาตัว ลูกประคำเนี่ยไปไปแตะแตะให้พลังอะไร ในพุทธนะครับ เนปาลเนปาล พุทธเนปาลเขาก็จะมา สวดมนต์การบูชา จะมีหนึ่งร้อยแปดฮะ